โอ้นี่ครับ อันนี้ได้แล้วเหรอครับ
หนังก็จะประมาณนี้พี่
โอ้หนังประมาณนี้นะฮะครับ นี่นะฮะอันนี้ทำเองทุกขั้นตอนเลยป่ะฮะ
ทำเองทุกขั้นตอนครับ
โอ้ครับผมหมูกรอบทางร้านเนี่ยมันแตกต่างจากร้านอื่นยังไงครับ
มันจะมีรสชาติ เป็นเอกลักษณ์
เป็นเอกลักษณ์
ของของแบรนด์ผมเองหมูกรอบสามพรานเนี่ยมันจะมีรสชาติ
ครับ
เป็นเอกลักษณ์เลยแล้วก็จะเนื้อนุ่มมาก
ครับ
หนังนี่กรอบอยู่แล้วแน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์เนื้อนุ่ม
ครับ โอ้แล้วทางร้านนี่มีการอ่าสอนด้วยเหรอฮะ
มีมีครับมีเปิดสอนครับใครอยากมีอาชีพทำหมูกรอบเป็น
ครับ
จะเปิดสอนครับ
อืมเสียเสียเงินไหมฮะ
ก็มีอ่าแล้วแต่
อันนี้ถามอันนี้ถามตรงเลย
แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคนที่แบบว่าตกงานมาจริงๆเลยนะที่แบบว่าเราเราแต่เราต้องสืบหน่อยนะต้องต้องดูหน่อยถ้าแบบนั้นจริงเดี๋ยวผมสอนให้ฟรีแต่ใครที่แบบว่าอยากมีอาชีพแบบว่าต้องการที่จะไปเปิดร้านมีอาชีพอะไรเงี้ยก็มีมีมีค่าใช้จ่ายครับ
<laughs> ครับ อ่า อ่าครับ อืม ครับ ครับ อืมครับผม
ได้ลงมือทำเองทุกขั้นตอนครับ
ครับผมถ้าสนใจสามารถโทรมาได้เบอร์ที่เบอร์อะไร
ถ้าสนใจนะครับโทรมาที่ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม สี่ แปด เก้า ศูนย์ เก้าครับ
ครับชื่ออะไรนะครับ
บอมครับ
อ่า
หมูกรอบสามพรานครับ
ครับผม